ลิซ่าจะปล่อยแล้วนะ
ร้องเพลงอะไรคะ
พี่ฟ้า
มาเอาปะไว้เอาปะไว้
อุ้ยฟ้าปิดปากไว้ ฟ้าไปทิ้งแล้ว
เอาเป็นอะไรอ่ะ
เขาคิดว่าพี่ฟ้าเอาแมงวันมาอีก
อ๋อพี่ฟ้าไปแล้ว
ทิ้งไปเอาไปปล่อยแล้วลูกเอาไปปล่อยแล้ว ไม่มีแล้วบอกแบะ หมดแล้วเออเอาไปปล่อยแล้วค่ะ ไม่เอาอะไร
ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบแมลงวัน อ่ะฮ่าเหรอ
เออ
เป็นอะไร เป็นอะไรครับ ไม่เอาทำดีๆเราเป็นคนลูกเราเป็นคน
ท่าอะไรของหนูเนี่ยแล้ว
ไม่เอา เราเป็นคนลูก อุ้ย อุ้ย
เออ
โอ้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 
โอ้ no no ของนโบ
อยากเล่นกับเลตเตอร์
ไม่ให้เล่นหรอกเกตเตอร์
เกตเตอร์เกตเตอร์
โอ้ตีลังกา
Wake up
อุ้ย
อุ้ย
ตอนที่เราไป มิกา
อุ้ย
มิกา จำได้
เอ้ยเอ้ยระวัง
มิกา มิกา
เอาไม่ใช่ของเอาใหม่เอาใหม่อันนี้เอาใหม่โอ้ยไปทางพ่อสิ
มิกา
ฮึบถูก
อุ้ย
หนีแล้วว้าว โอ้ยระวัง
อุ้ยระวังลูกเจ็บไหม
เอาหลบเหรอคะอุ้ยไม่เห็นไอวาเลยอยู่ไหนนะ ไอวาอยู่ไหนไม่เห็นเลย
มาแอบ
แอบสองคนโอเคเอาไดโนเสาร์แอบไว้สิ เอาไดโนเสาร์แอบไว้เร็วแอบแอบ
เอาพ่อเช็ดกล้องหน่อยค่ะอ่ะได้มาเดี๋ยวพ่อเช็ดกล้อง
อุ้ย
พี่เอลพี่เอ
อ่ะสัตว์ขึ้นไหม
ล
พี่ว่าแอบหาไม่เจอเลยอยู่ไหนนะ อัญญาแอบเปล่า อยู่ไหนคะ
ไม่
อ้าวอยู่นี่ไง
ได้
อยู่นี่อะไรอยู่นี่
ไอวาอยู่นี่แล้วพ่อพ่ออยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อพ่อพ่ออยู่นี
ชี้เบาๆด้ว่ย
แล้วแม่มีอยู่ไหนคะ
อันนี้
อ๋อ <laughs>
หมาอยู่นี่มาไม่อยู่นี่
เอามีตรงโน้นอ๋อมีอยู่นี่เหรอ
มาไม่อยู่นี่
เอลิซา
แล้วอัญญาอยู่ไหน
<laughs> Finally all four baby I'm awake. Oh
เข้าห้องน้ำ
lucky you เอลิซา
ใคร ใครอึเข้าห้องน้ำอัญญา
ไปไหนไปไหน
อัญญาอึ
ไปไหนคะ
อ๋ออัญญาอึค่ะ
นี่ไงแบบมีอยู่นี่เอาไปไหน
นี่ไงแบบนี้อยู่นี่อัญญา
อยู่นี่
ใครอะ
น้องพี
มด
ไหนมด
อยู่นี่
ไหนมด
ไหนคะ
ปลาหรือเปล่าคะ
ปลา
ไหนมีมดเหรอน้องพี่ไปดูที่น้องบอกมีมดตรงนั้นมีจริงป่ะดู
เดี๋ยวดูที่มันก็อย่ามาเล่นแล้ว
มีไหมมีจริงป่ะ ใช่มดเหรอ
โอ้
เจออะไร
เอ้าโดนหลอกนี่น่ะเขาจะมานั่งกับน้องโบนี่เห็นไหม
พระพี่เจออะไรแล้ว
น้องพี่โดนน้องหลอกหรือเปล่าเนี่ยมาแล้วอัญญามานี่ละ
โถยไดโนเสาร์มันขาด
เอ้าเหรอ
อ๋อ
โอ
ตูดทะลุ้เลย
ใจยัง
ไม่เอาไม่ดึงเขามาลูกเดี๋ยวเขาโดนไปทิ้งนะถ้าน้องพี่ดึงออกมาเยอะๆเอาเก็บเขาเข้าไปข้างในครับ
ใจยังเสาร์ขาด เอาไป
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ป้านุชเย็บนะบัวให้ป้านุชเย็บโอเคไหม
พี่เก็บเขาเข้าไปข้างใน เธอทำไมกระดาษมันนุ่มจังอะ
มันเป็นนุ่นไง นุ่น
<laughs>
โอ้ย
ระวังหัวนะ เอ๊ะจิ
ออกมาแล้ว
แน่ แน่
เอาอย่าดึงออกมาสิลูกเก็บเข้าไป
น้าบอกแล้วว่าถ้าเอาออกมานะเดี๋ยวป้านุชเอาไปทิ้งเลยนะมันขาด อ้าวมีตีขาด้วย ชิลแล้วเกินเรา
ฮายชิ ฮายชิชิฮายชิชิ
โอ
เราดูคลิปทิปตระกูล
้
ฮายชิ
ทิปตระกูลไหนหรอดูไปแล้วนี่
บาย
ลงไปแล้วนะ
บายบาย
อาทิตย์หน้ามีอันนี้
บูบู
เราเล่นเกมกันเป็นเกม Pictionary จำได้ไหมน้องพี เกมวันก่อนที่เราเล่นกันสนุกไหม อ้าว
ทำไมน้องน้องพี่ตอบถูกน้องพี่ตอบถูกตั้งเยอะนะ
ทำไมไม่ cheer up หน่อยอะ
เก่งมากเลยนะ
แต่น้องพีตอบถูกเยอะเลยนะ น้องพีร้องไห้ด้วยอ่ะ
เอา
เพราะว่าตอบผิดเหรอ
น้องโม
ครับลูก
เสียงใคร
ไม่ใช่เพราะว่ามีคนแกล้งน้องพี่ เย้เย้เย้
ก็อันใหญ่แล้วนะ
เย้ เย้
จริงเหรอ
จริงว่าอันใหญ่มาก
เขาไม่กินไอติม
พี่ทีพี่ที
เขาไม่กินไอติมร็อกเก็ตได้ไหม
กินแล้ว
โอ้ย
ไม่เนียนไม่เนียน กินไปแล้วกินไปแล้วลูกพอแล้ว
เดี๋ยวเขา เขาไม่กินไอติม
พรุ่งนี้ค่อยกินไหม
บายบาย
bye bye
พอแล้วลูกเดี๋ยวไม่สบาย แล้วแม่น้องพีไปถามมามีว่าน้องพีกินไปแล้วน้องพีกินได้อีกไหมคะ ไปถามดูก่อนไปลองถามดูก่อนมามีอาจจะใจดีให้น้องพี ลองดูก่อน เพราะว่าน้าโบก็ให้ไม่ได้อยู่แล้วลูกน้องพีต้องไปถามมามีว่ามามีน้องพีกินไปแล้วหนึ่งอันน้องพีกินได้อีกอันนึงไหมคะ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้
ลอง
โอ้ย
เรายังไม่ได้ลองเลยเราจะรู้ได้ยังไงครับ
อาจจะไม่ได้นะ
หนูลองไปถามมามีก่อนเชื่อนะโบ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาลาจมูก
หนูอย่าคิดเองว่ามามีจะไม่
โอ้ ได้ Star Party แล้ว
อาจจะอยู่ดีๆโอ้
ขอบคุณนะ
น้องพี
Thank you everyone oh thank you Elisa three thousand star thank you
ลอ งลองถาม ถ้าได้ต้องบอกนะโบโอเคไหม
แล้วก็โอ้คุณแก้วกันดา อัญญาบอกสู้สู้พี่แก้วได้ไหมคะช่วงนี้หัวใจห่อเหี่ยวไม่มีแรงทำงานเลยอัญญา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 
อันยาอัญญาอัญญา บอกสู้
อัญญาบอกสู้ๆหน่อย
ชื่อ
พี่แก้ว
เออพี่แก้วสู้ๆโอ้ย
จะพูด
<laughs> โอเค
มันมีบอกว่า
โอ้โห
อ้าว
ได้
พี่แก้วสู้ๆ
ได้มันมีบอกว่าได้
โอเค
ได้ ได้
สู้ๆนะคุณแก้วขอให้มีแรงทำงาน
นะน้องพีแล้วบอกมันมีไหมว่าน้องพีกินไปแล้ว
คุณแก้วกันดาขอบคุณด้วยนะครับส่งมาหนึ่งพันเดียว
ชัวร์ เอ้ ย ไม่ใช่ละมามีน้องพีได้บอกไหมว่าน้องพีกินไปแล้ว
ไอวามาพูดด้วยได้ไหม
ไอติม
พี่แก้วสู้ๆ
กินไปแล้วกิน
ไอวา
อ๋อเห็นไหมน้องโบบอกแล้ว
ไอวาบอกหน่อยสู้ๆก็ได้อะ ไอวาพูดหน่อย ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไอวาพูดหน่อยสู้ๆสู้ๆหน่อยสิ
หนูบอกน้องพีว่า พี่ต้องลองไปถามมาก่อนว่าได้ไหม
<laughs>
อาจจะได้ก็ได้เราต้องลองทำก่อน
น้องแมว
ไม่มีอะไรคะ
แล้วถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันแต่ว่าเราต้อง
เจ๊
หาหนูหาอะไรอยู่คะ
เห็นไหม
อ๋อ
เวลาอยากได้อะไรถามก่อนลูก ได้ไม่ได้หนูจะบอกว่าเพราะอะไร
อันนี้มันหลังเกิด
จุ้ยจุ้ยหนูอยู่ไหนอะ
วิธี
นี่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 
วิธีกินข้าวอยู่
อ่าจุ้ยจุ้ย
เวลาเขาถามว่าทำกินอะไรอ่ะ ไม่บอกว่าครับเขาติด
ว่าบอกค่ะ พูดค่ะค่ะไม่ครับ ตอนนี้เขาครับแล้วเขาเขาครับ
เอาค่ะ
อาจารย์
อ่าสอนไอวาแล้วกันเอาค่ะ
อันนี้คือ
นี่ฮะ
พิธีมาแล้ว
นี่
มีคนคิดถึงพิธีเยอะเลยพิธี
พี่ทีพี่ทีพี่ทีโชว์เนี้ยผ่านผ่านไลฟ์เนี่ยพี่ใส่น้ำเห็นพี่ทีโชว์เลย
โชว์ไหน
เนี่ยพี่ใส่น้ำดูอยู่พี่ทีโชว์เลยพี่ทีบอกว่าพี่ทีอยากโชว์พี่ใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยวโชว์นะพี่ใส่น้ำเห็นโชว์เลย โชว์เลยว่านี่คือตัวอะไร
มันคืออะไรลูก
กันด้าม
มันคือเอ้ยรู้ด้วยอ่ะมั้นคือกันดั้มพี่ทีได้มาเพราะอะไรครับ
กันดั ม
เพราะว่า
เพราะว่าพี่ทีทำอะไร
ทำงาน
เก่งไหม
เก่ง
เออ
<laughs>
มันเป็นการ์ตูนอะไร
ของน้องพี่อยู่ไหนของน้องพี่มาโชว์ให้พ่อด้วยสิ
มันเป็นการ์ตูนที่เขาแบบแปลงร่าง
เขาแปลงร่างเหรอกันดั้มเขาเป็นหุ่นยนต์ลูก เขาเป็น robot
นี่กันไม่ได้
เขาเรียกกันดั้มเนี่ยคือมันคือ mobile suit หรือ
แต่ว่าแต่ว่ากันด้านของน้องพีว่า
ตัวใหญ่ๆของพี่พี
หืม
หักไปหมดแล้ว
ไหน
พี่ก็แบบ
อ๋อนั่นกันดั้มของน้องพีโอ้โหของน้องพีเท่นะเนี่ย
อีอะไร
แล้วพี่ดีนี่คือของพี่ดีพี่ดีมีปีก
อ่าของน้องพีก็มีปีกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็มีอันนี้นะ weapon weapon กัน
นี่หนูทำสวยนะ เอา weapon
แต่ว่าทำไมเราพี่ only have one ปีก
wing <laughs> ถ้าหนูจะพูดภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษให้หมดประโยคสิลูก
แต่ว่าปีกอะมันต้อง
It's a wing we call it a wing
มีสอง ทำไมวิงเขาเขาเขาไม่เหมือนพี่ทีอ่ะก็เพราะว่ามันคือคนละยี่ห้อ
เอาแก้ว
เข้าใจไหมมันคือคนละยี่ห้อ คนละโมเดล ไหนพูดใหม่สิมันคือคนละโมเดล
โมเดลคืออะไร
โมเดลก็คือรูปรูปแบบ เข้าใจไหมครับ อืมดูเลีย
เราไม่ชอบจบ มันยิงไม่ได้ เพราะว่าอันนี้อ่ะเขาจะตั้งแบบนี้เองเห็นไหม มันคือมันคือการ์ตูนอะไรเนี่ย
มันคือกันดั้มไง
กันดั้ม
ใช่
แล้วมันคือกันดั้มอะไร
ใช่เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวพ่อจะเปิดให้ดูโอเค
เออเพราะว่า ถ้าเราเด็กอยู่มันจะรุนแรงเกิน
ใช่ มันรุนแรงไปมันเป็นเรื่อง
มันคือหุ่นยนต์เหรอ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงคราม
หุ่นยนต์เราแบบน่ากลัวเกิน
แล้วก็เกี่ยวกับ politics หนูรู้จัก politics ไหม politics แปลว่าการเมืองรู้จักการเมืองไหม
อ่าฮะ
รู้จักการเมืองด้วยเหรอลูก
เย้ ตามมือไปว่าเมือง
ใช่การเมืองแปลว่าเมือง
รู้จักเมืองไหมอยู่ใน movie อ่ะ
ฮะ
movie movie มันจะมีเมืองแล้ว
อ่า
แล้วแล้วมันจะมีแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใน movie แบบสไปเดอร์แมนหุ่นยน
อ่า
ต์อะไรก็ได้อะ
อ๋อโอเค
หรือว่า robot
เอาไว้แล้วบอร์ดเหรอ
No, he lives in the jungle, not the city. I said it's a wild robot. Wild robot lives in the city, but he got caught in the jungle. You know?
โอเคลูก
แต่ว่า เขา
So what happened?
so มีคนมีคนจะมายิงเพื่อนเขา
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาจะมาจับเขากลับบ้าน
Wild Robot ใช่ไหมว่าหนูดูหนังรู้เรื่องอยู่นี่ใช่ไหมครับ
แล้วมีคนจะมารับเขากลับ
มีคนถามว่าพิธีฟันหลุดแล้วหรือยัง
ยัง
ยังไม่หลุด มันแค่เอ็นเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่บอก ดูน้องสิ
ใช่สิ
คุณปนัดดาส่งมาห้าสิบดวงบอกให้พิธีคุณทันบอกว่าพิธีหล่อมาก
มันกำลังจะชนเขา แล้วพี่อ่ะ
หนึ่งร้อยดวง
เว้ย
น้องพีหล่อไหมล่ะ
วิกกี้วิกกี้
กินนมยัง
ดูนะ เขาเขาใช้อาวุธตรงหัว ดูสิเขาใช้หัวสู้กันเลย
ฮะ โอ้
เพราะว่ามันเหนียวไหมมันมีแหลมแหลม
แหลมแหลมมันทิ่มกันเหรอลูก
ใช่น่าจะดังปิ้วปิ้ว จี จะได้ว่าพ่อก็ทำสิวทา ก็จะมีก็ทำสิว
หืม
ใช่ค่ะบอกว่าทำไมมันแรงเยอะจังเลย ฉัน
โอ้
รู้ไม่ของไม่ดีนะ
จริงด้วย โอ้โห แมงเม่าเยอะมากเลย
ไหน
ดูดินะบินอยู่นั่นน่ะ
ออกข้างนอกอุ้ยอย่างนี้ในห้องนอนจะเป็นไงวะ
อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟไม่เป็นไรข้างบน
จริงปะ
ไม่ได้ก่อนมาเป้าแล้ว
แมงเม่ามันคือปลวกปะ
แมงเม่าก็คือเม่า
มันคือปลวกนี่แหละ
แค่ดูนะปิว
ปวกก็ปวกตัวเล็กๆ
ที พ่อดูนะ
แมงเม่าก็คือแมงเม่า
หืม
พ่อดูนะปิว
แมงเม่าก็มาจากปวก
จะดู
แต่มันไม่ได้มาร้ายแรงอย่างนั้น อุ้ย
อืม อยู่กับพิธีนานๆไปเลยดีไหม
ไม่เห็นก่อน
อืม อะไรครับเห็นอะไรครับ
ตอนแรก
อ่าหนูรู้ไหมว่ามันคือตัวอะไร
พี่ว่าเป็นไร
แมงเม่า
ไหนลองถามมามีซิ
มันบินอยู่มือมือมือ
เขามาทำอะไรอ่ะหนูรู้ไหม
บินบินกองไปนะ
มันบินยังไงอัญญา
มันจะเป็นที่เสียใจ
<laughs> เอาชวนน้องเนี่ย
ว่าลุงเขาจะสู้กับมัน
หืม
ว่าลุงเขาจะสู้กับแมงเม่าอยู่ข้างนอก เดี๋ยวมันนี้กว่าตีมันนอก
ไม่ตีเราไม่ทำร้ายเขาเดี๋ยวเขาก็ไปลูก
เดี๋ยว
เราไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นนะเข้าใจไหม
ถ้าเราเจออย่างเกินอ่ะเขาก็วิ่งหนี
ใช่เขากลัว
เขากลัวเราอยู่แล้วเหรอ
หืมหมามีอยู่ไหน
จับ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 
โอ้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 
จับ
หนูจะเอาอะไรคะ
ไหนจิ้งจกอยู่ไหน
อยากดูอะไรคะ
ขอดูเลย ขอดูเลย
ขอดูหน่อย
นี่ไอวา
ขอดูเลย
เมื่อกี้ไอวาเขาพูดซบ ซบซบ
ขอดู ขอดู พ่อ พ่อขอดู
ขาดูอะไรหนูจะดูอะไร หนูจะดูอะไรคะ
แค่
แมงเม่าไง หนูต้องไปขอไปขอใครดีไปขอป้านุช ตามป้านุช คุณไหวไหมบ้านเรา
ไม่เอาตัวตัวใหญ่
แมงเม่าตัวใหญ่ใช่ มีคนบอกแมงเม่าก็คือปวก ใช่ พ่อว่าแมงเม่าก็คือปวกนะ โอ้โอ้โอ้ป่าอ๋อหนูอยากให้พ่ออุ้มอ่ะอ่ะมามามา
อยากเจอเลย ถ้าดูจากข้างใน
อ่ะ ไหนอ่ะเห็นยัง เอ้ยอ่ะไหนชี้ที่แมงเม่าอยู่ไหน แมงเม่า ดูดิ บินกันแบบ
ปิดไฟได้ไหม
เห็นไหม
นี่ลิ้นพันกันนะตอนเนี้ย
อร่อยเลยจิ้งจกแบบ
ไม่โอ้ยจริงมีจิ้งจกมาตัวหนึ่ง
จิ้งจกท้ออ่ะตอนนี้ท้ออยู่เพราะว่ามันมาเดียวโทรเรียกเพื่อน
แล้วทำไมน้องพีถึงขึ้นไปบนนั้นได้ล่ะ
ก็เพราะว่าเราไม่เห็น
มองไม่เห็นอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนี้ชัดกว่าอีกลูก
พี่ป้าเราจะไปปิด
เห็นไหมมาเห็นไหมคะ
พี่บีเนาะ
ก็จะปิดไฟหลังบ้าน
โอ้ โอ้พ่ออุ้มไม่ไหวลูก